สวัสดีค่ะพบกับช่องหน้านะคะ ก็ได้นำความรู้และสาระดีๆมาฝากทุกคนเหมือนเช่นเคยเลยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอเสนอในเรื่อง พาไปดูความสวยงามของกุหลาบเมาะลำเลิง อึ้งมีหนามแหลมคมป้องกันขโมยได้ด้วย ข้อมูลจากสวนพฤกษาศาสตร์นะคะ กุหลาบเมาะลำเลิงหรือกุหลาบเทียม เป็นพืชพื้นเมืองของบราซิลทางตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ แม้ว่าจะเป็นพืชกลุ่มเดียวกันกับกระบองเพชร แต่แตกกิ่งเป็นพุ่มเล็กๆ สูงประมาณ สองถึงห้า เมตรนะคะ ก็จะมีหนามสีดำหรือสีน้ำตาล ช่อดอกเกิดที่ปลายกิ่ง ดอกก็จะมีรูปร่างคล้ายกุหลาบนะคะ สีดอกก็จะมีกลีบดอกสีส้ม กุหลาบชนิดนี้จะไม่หอมนะคะ เว้นเสียแต่ว่าคุณจะเอาจมูกไปจ่อดมใกล้ๆดอกนะคะ แต่ระวังหนามหน่อยนะคะ กุหลาบเมาะลำเลิงนี้เรียกว่าเป็นม้าที่ดุมากชนิดหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ ก็จะมีหนามแหลมมากและเยอะมากด้วย เข้าเนื้อทีปวดแทบตายเลยนะคะ การเปรียบเทียบสาวคนหนึ่งว่าสวยเหมือนกุหลาบเมาะลำเลิงก็แสดงว่าเธอสวยแต่ยโสหยิ่งทนงและสารพัดพิษนะคะ กุหลาบเมาะลำเลิงไม่ใช่กุหลาบที่คุณจะหยอกเย้าเล่นได้ด้วยนะคะ เช่น ดึงใบมาเล่นดึงดอกมาดมอย่างนี้เป็นต้นนะคะ กุหลาบเมาะลำเลิงจะบานเมื่อต้องแสงแดดโดยตรงนะคะ ก็เป็นต้นไม้สวยงามอีกหนึ่งต้นนะคะเจริญเติบโตง่ายไม่ต้องการดูแลรักษามากด้วยนะคะ แต่หากท่านปลูกถูกทางก็จะเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งที่บรรดาขโมยหรือนักย่องเบาเกียรตินักหนา ก็เพราะว่าเขาเหล่านั้นไม่สามารถพาตัวเองผ่านดงพุ่มของกุหลาบเมาะลำเลิงไปได้เลย เนื่องจากหนามแหลมจะเกี่ยวเสื้อผ้าทิ่มแทงขัดขวางโจรร้ายให้หนีไปได้นะคะก่อนจากกันวันนี้บอกกันหน่อยนะคะว่าที่บ้านท่านได้ปลูกกุหลาบเมาะลำเลิงไว้บ้างหรือเปล่าคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อยากชมคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ